จะหาว่าผมคุยหรือโฆษณาเกินจริงครับนี่ครับ วิธี สวยงาม ผมจะมีเป็นผลงานฝีมือของเด็กที่ บรรดาที่เป็นไป ปลาจิ
ปลามันกินแล้วก็โดนน้ำเลย
ว่ามันกบ มันใช่ โอ้ย มาเวลาเอ้ยเร็ว
เชล
ว้าว
ดูดี
ตอนนั้นเก็บไปเก็บมาเลย
เอาไปล้างสูเอาไปล้างเอาไปล้าง
ทำความสะอาด
ล้างให้มันทั่ว อย่าเอาน้ำใส่
น้ำใส่เนี่ยไหนจังว่าตาย
ล้างให้มันสะอาดก่อนจะเอาน้ำใส่
How many have you got?
นับภาษาไทยให้
เอออังกฤษเรื่องอังกฤษ ดัง
Six
Is six?
Six.
Oh, six. It's six.
ได้แล้ว
Oh. How much have you got?
One, two, three.
Yeah, that's three.
Three.
Okay.
ขึ้นไม่ได้
แขนเปียก
เอ้า
อ่ะ
เฮ้ยบ่ตายบ่ตาย
แขนเปียก
ลงไปลงไป มึงหันกูเห็นบักหลายเลยที่ขีดพอได้
อ้าวมึงได้ ต้องถอยไม่กี่สู ตัวไง ไม่ โอ้ยแกตัว
ตรงนี้มาแล้วมาเลย
จะไปของเพชรเพิ่นเด้อนี่จับกิน นี่ยัง เอ้ยนี่อะไรเนี่ย
อุ้ยผมไม่ผิด เฮ้ยผมไม่ผิด It's frog.
It's green frog. ว้าย
ยังวะ
น้องก้าวมาเอ้ยน้องเปาว่าตอบ อีเสียง เพิ่นถือปลา ไม่เคยไม่กินปลาเพิ่น ปลาอย่าง
ไปยังไป
ตะเพียน
เอาไว้เพิ่นตะเพียงไม่โดนเพิ่นครับ
ตะเพียน เอาอย่าไปเอาของคน
ไว้เพิ่นต้องตื่นหน่อย
ตกใจเบิดกันนัวไปหยัง
ตัวน้อยๆนึง
เดี๋ยว
บ่ได้เอาปลาเด้อบ่ได้เอาปลา
อยากได้อ่ะ
มันกินเงี้ยเพิ่น ว่ามันเห็นนั่ง
เอ๊ะ
ขอเคลียร์ เอ้ฝ่ายขอเคลียร์ เอ้ฝ่ายขอเคลียร์เอามันออกไปแล้ว ออกมัน นะครับตอนนี้ผมมาอยู่ดินแดนหัวฝายบีชครับ สวยมากครับตอนนี้ครับ นี่ครับ พอดีผมมาเจอชาวประมงครับนั่นคือคุณพ่อ ประเพียรครับไปเบิ้งครับประเทศยัง
กันบ่
เฮ็ดเดือนได้กี่
ครับตอนนี้เป็นวิถีอีกอย่างหนึ่งของชาวบ้านครับนี่คือคุณพ่อเพียร เสือเสนาครับคุณพ่อเพียรมายิ้มเต้นเท่าไหร่กันนะ ไม่เห็นหยังกะว่า
มาเฮ็ดจั่นดักปลา
ฮะ จั่นดักปลาติ
จั่นดักปลา
อันนี้เฮ็ดจักอันครับ
เฮ็ดอันเดียวนี่
อันเดียวนี่ติ
เฮ็ดอันเดียว
เฮ็ดจักเทื่อแล้วนี่
ง่ายลงมาเลยสี่เที่ยวห้าเที่ยวแล้ว
โอ้ย่ามาแต่จุดพุ่น
ก็จุด
น้ำมันลดกระยับมาเรื่อย
ยับลงมาเลย
โอ้ได้ปลาไปจักเทื่อไปนี่
ได้ก็ได้อยู่
ปลาคอน้อยหรือปลาคอใหญ่
ปลาคอใหญ่ปลาดุก
รุ่นไหนครับใหญ่สุดรุ่นไหน
รุ่นก็ซ้ำแขนซ้ำนี่ละ
เฮ้ย ซ้ำแขนไปติ
ซ้ำแขนนี่เลย
ได้รู้ว่าได้รู้สมมติใส่ไว้นี่
บัว ก็อาทิต
เดือนหนึ่งได้ทุกเดือนป่ะ
ย์ละสองตัวอยู่
หมดปานนั้นติ เฮ้ย
ตัว มันนี่ละน้อยใหญ่ซ้ำนี่ละ
อาทิตย์ละสองตัวเป็นทีแล้วนี่ ว่าธรรมดาตัวกันนี่
แล้วถ้าฝนตกมันก็เขา
ที่
เลยง่ายมากเลย
อันนี้เขาเอิ้นหยังก่อนเขาเอิ้นหยังก่อนนี่
บ้านเขาก็เอิ้นจั่นเฮ็ดจั่น้
โอ นี่จั่นครับพี่น้องครับเป็นอุปกรณ์ทำมาหากินของภาคพื้นอีสานครับเอิ้นว่าจั่น
แล้วปลา
นี่ครับ นี่ครับอันนั้นเป็นไม้หยังมันเขาเอิ้น
ไม่ ฝาดันมัน
ไม้ฝาดันปลาที่เขาทางไหนครับนี่
ปลามันที่เขาทางนี้
เขาทางด้านหน้าติ
นี่ที่ยกอันนี้ขึ้น
โอ้ยกตัวนี้ขึ้น
มันต้องเอาอันนี้ใส่นี้
ตัวนี้ขึ้นแล้วมาตัวนี้คัดไว้เดี๋ยวคุณพ่อใส่กลไกให้เบิ่งกันมันเป็นจังได ทำที่ได้บ่ทำทาได้บ่ ทำทาว่าเขาใส่นี่เกิดปลามันสิมาส้นนี่หยัง อธิบายกลไกให้ฟังนิดนึง
อันเนี้ย
ครับ
เวลาใส่ ขึ้นจังซี่แล้ว
ขอขึ้น
มันสิมี สายโยงสายใย นี่สายตัวนี้
โอ้สายใยนี่ใยโยงมาทั้งล่าง
อยู่ใน
ผูกสายไว้
ผูก ข้างล่างก่อนล่ะ
ผูกล่างสุดเลยเห็นปะ
มันจะผูกจุ่มกันไว้สามสายสี่สาย
โอ้จุ่มกันไว้ มานี่ตัวนี้ขึ้นมาก่อทั้งเทิง
ขึ้นมาก่อตั้งเทิง
ก่อจังไหนล่ะ
เนี่ย เอาไว้แบบนี้
โอ้ก่อจังสิ
เวลาปลามันสิเข้ามาเล่นมาหยังก็สิเข้ามาเล่นอยู่ใน
เข้ามาพี่มันสิไปถือกไอ้ เชือกก็ทั้งในติ
มันสิไป ติดเสียกอยู่ทางในตัวนี้ก็สิหลุด
ตัวเชือกทั้งในปุ๊บบัดนี้ตอนนี้สิหลุดตอนนี้
ปึ๊บ
ปากลงเดี๋ยวคุณพ่อขอไว้อีกนิดนึง ขอไว้นิดนึง เห็นตอนหลุดเด้อ พอจะไปถึงนั้นปุ๊บ ปล่อยเลยก็ได้ ตอนนี้สิหลุดลงปัจจุบันเอาขวาบ้าง สมมติว่าถึก
มันเบา
ตี
มันลงซ่าต้องเอาก้อนดินเอาจังซี่ก็ได้
เอาตอนลองฮะ ตี เอาว่าเป็นหยัง
เวลาปลาเขาแล้วมันสิเข้าไปพันที่เชือกอยู่ทางใน
เชือก
เพราะว่าตัวนี้มันก็สิ
ถือขวาปั๊บ
ขอลงหลุดปั๊บลง
ครับตอนนี้รู้ปั๊บ
ตัวนั้นก็
ปักปิดได้
หลุดลงปิด ประตูบ่มีทางออก
โอ้ แล้วได้สูงสุดนี่จักตัวเคยได้ในอันเดียวนี่
เขาเป็นครูเนี่ย
เขาเป็นคู่ติ
เขาเป็นครูกับเขา
เดียวก็มีคู่ก็มี โอ้นี่แหละครับ อุปกรณ์ทำมาหากินซึ่งเพิ่นเอิ่นว่าจันนี่ครับเป็นฝีมือคุณพ่อประเพียร
เก็บแบบ โบราณมาเรื่อยๆ
แบบโบราณ นี่หากินน้ำเดอะบีดครับสวยมากครับบีดตรงนี้ครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะถ่ายมึงรอบๆเขาจะหาว่าผมคุยหรือโฆษณาเกินจริงครับนี่ครับ เดอะบีช
ละจังว่าเดือนหงายแจ้งท่อแสงเอ้ยอีสานหน้าตาง
นี่ครับสวยมาก สูงสุดหนึ่งเป็นผลงานฝีมือของหลวงปู่สุนเฮาเลยครับเป็นผู้
เสียงแคนดัง
สร้างสรรค์บันดาลเนรมิตไว้ก็ว่าได้ครับ
ห่างห่าง เป่าลายลมพัดพาว
ลูกหลานได้ อาศัยครับโอ้
ทั้งหัวบ้านกลุ่มลอดอน
สุดยอด เป็นที่เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องได้เลยทีเดียวครับ ตรงนี้แรงน้ำ
และสาวบัวไหลสาวติ้งต้อนก็ลงควงเอาในเข็น
เพราะว่า ข้างก็เอาน้ำลงไป
คือบ่เห็นจักสองสามอันนะครับ
ขึ้นวันเพ็ญดอกเต็มดวง
ไม่ยาก แม่นบ่
ควงเบาจานอุ้ยคุย
แต่มันไม่มันจะหาไม่ยาก
อุ้ย
วันนี้ทั้งข้างนี่เฮายึดจังไดนี่เฮายึดจังไดนี่
ถ้าข้างก็เอาหมูนี่เราเหน็บเข้าไป
บ่นี่เนี่ยบ่ให้มันลอยขึ้นไหมเอาหยังมัดไว้บ่
คืนสองเฮาสาบานไว้
อันเนี้ย
เดือนไงงาม
ครับ
บ่ลอยเด้
นาเสียงพิน
เพราะว่าว่างลงแล้วขี้ดินมันสิไปจมขี้ดินเลย
ละเดือน
ได้ผูกไว้บ่เถอะ
12 กฐิน
บ่
บ่ได้ผูกอยู่เลยนี่
สัญญาน้องบอกหักอายเฮาคือ
ไม้สองข้างนี่เฮ็ดหยังครับนี่
แต้มไปเรื่อยๆ
เว้า
โอ้แอมไปซื้อโอ้บ่ได้ผูกบ่ได้ผูก
ว่าหักกัน
บ่ได้ผูกครับตอนนี้บ่ได้
หันไม้ไม้โอ้ย
คันมีโอกาสนี่ผมจะมารุ่นน้ำคุณพ่อคุณพ่อมายามเมื่อใดนี่
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ย
อยากมาเบิ่งน้ำอยู่
ลานา ลานา
เดี๋ยวเมื่อใดจะมายาม
ก็มาคู่มือ
ที่มายามตอนไหนครับผมถึงมานำ
มาตอนเช้า
ตอนเช้าเนาะ เอามื้อเช้าเดี๋ยวผมสิมานำ
มันเบา
โอ้ตะกอนเพิ่นใส่ไม้เฮ็ด
ใส่ไม้
โอ้ตะกอนใส่ไม้เฮ็ดครับตะกี้
ใส่ไม้
บัดที่นี่ไม้มันเอายาก ว่าเดี๋ยวสิเอาไม้นี่มันสิมีหูอยู่ตรงกลางบ่
มันหนัก
ที่
ยกยาก
แต่ตอนนี้บ่มีหูอยู่กลางบ่
บ่ เขาก็ยกขึ้น
ยกขึ้นมาเลย โอ้นี่ยกขึ้นเลยครับเอาขึ้นยกเลยเบาๆนี่
เป็นปลานี่ก็คือ
กลึกกลึกขึ้นนี่เลย นี่ครับกลไกมัน
เด้นาง
นี่มองนี่ครับโชว์เบิ่งอีกทีนึง
ยกเอา
เอาบุรบาลของกัน
โอ้เลย
เอาจังสันเอาจังสีคือจังมวนเอาหลายจันทั่วใจบ้าน
ฝนตกนี่เขาดีนบ่
ห้องไฟอายอยู่หัวนาเสียงปินใจพี่บินกวงกวงสังวงอายบ่มา ลืมนางเอ้ยลืมของปกลืมมวยไฟหมู
อันนี้นี่ตอกไม้โอเคมั่งนี่เหมาะแล้ว
สองเรานั่งเฮียง
เฮ้ยสิยับออกไปอีก
ไปเลี้ยงควายน้องเสียนโหมงมหอยคนเขียดอีโมขึ้นต้นหมากเพียงสองเราดูพิน ด้วยกันเก็บผักตำมินที่หัวนาเสียงเป็นเจ้าลืมสิ้นรักเราลืมปกคอหัวหน้าหัวให้ไปลงไฟ
ที่เฟื่อยดำๆพูนครับเป็นไม้เป็นกองไม้อยู่
สวยได้แฟน
สำหรับเอากุ้ง
ที่มีเบน
เอาแบบไหน
ในเมือง
มันมาจับติ
อะไรผู้เขาผู้เคยเบา
อยู่ในหันมีผ้าแดติ
กับน้องผู้ขอใจของข้าไอ้หนุ่มบ้านนาเหมือนดังปีกันเราเขาไม่ใจดีได้ผัวเศรษฐีเท่าแก่
ที่ บัดนี้โจมมาทางไหนเห็นบ่
สามคนค่อยตาบานสิคือละบ้านมาแต่ง
ที่โอ้ลอยมันไปอยู่ในผ้าแด
กับติดน้องเขามาแต่งงานกันความสัมพันธ์ของเราที่สาบานไว้ เรื่องหงายที่นาเสียคอยเป็นอาจินเจ้าลืมสิ้นเสียงแทน
ปลาติ
สัญญาของหลายคนความที่หัวหน้าของกัน วันเดือนสิบแต่เธอหนีไกลดินลืมสิ้นบ้านป่าลานางเอ้ยป่าแค่หน้าตรงห่างเป็นหมอกใจนอนกับเจ็ดน้องจะไปได้ท้องเมือง ไปเลี้ยงควายน้อง